เขียวนะครับ แม่นี้ ผสม เอฟ เค นะครับไม่รู้จะติดหรือเปล่าได้ ยังไม่รับประกันนะ ยังไม่กล้าเข้าใกล้นะครับบัวเพราะว่าบัวบัว อันนี้ข้อข้อข้อไอ ในห้อยเขียวนะครับอยู่อยู่อยู่บ้านอยู่ อยู่บ้านใหญ่นะครับบ้านใหญ่อำเภอราศีสไลยศรีสะเกษ แม่เขายาวเนี่ยผสมพริกแดงนะครับออกหกเดือนหน้า หกเดือนหน้า หกเดือนหน้าออกครับพริกแดง
หกเดือน
ตัวเขายาวเขายาวนี้เขียว
ครับ
เขายาวนี้ออกวันที่หกเดือนหน้าเหรอ
ครับสิสิออกที่หกนี่ตัวนี้สิออกวันที่สิบแม่นี่ปีใหม่ครับ
ส่วนตัวนี้ออกวันที่สิบนะครับตัวตัวอ้วนนี้ ตัวอ้วนนี่ตัวอ้วนบ่
ใช่ครับ
สิบบ่
วันประมาณวันที่สิบเพราะว่าสมลืนกันอยู่หามือ
อ๋อ อันนี้ในห้อยเขียวนะครับ อันนั้นออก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 วันที่อะไหรตอนนั้น
ตัวนี้มันสามสิบเอ็ดธันวาครับ
อันนี้ออกปีใหม่พอดีครับ อันนี้ผสมผสมยัง
ผมปีศาจแดงครับ
ฮะ
ปีศาจแดง
ผสมปีศาจแดง ถอยก่อนถอยก่อนครับมาละมาละ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังนิสัยนี่สุดยอด
ใสดีใช่ไหมครับ
ครับ นิสัยสุดยอดมามาลูกมามากินยากันที่รามน้ำหอม
เออมามามาเดินมาปีศาจแดงตัวนี้สิบปีใหม่พอดี อันนี้เจ้าของคอกนะครับนี่ ตัวนี้ สิบเนาะ สิบเออปีใหม่พอดีตัวนี้ปีศาจแดงผสมปีศาจแดง สวยใหญ่ครับลูกจองได้นะครับเดี๋ยวจะเอาเบอร์ให้นะครับช่าง อู่ช่างเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรหาหัวหน้ายินหัวยินประสาน
แค่นี้ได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 ้บอยเนาะบอยอุบลเนาะ
บอยบท
บอยอุบลนะ
เขานา
เป็นลูกกระทบลูกกระทบอ่า ลูกกระทบบรามั่นเนาะ
ครับ
โอ้สวยเลยตัวนี้ ลูกอยู่ในท้องเนี่ยออกปีใหม่พอดีครับ มีเชื้อของบอยอุบลนะครับตัวนี้ ลูกอยู่ในท้องนี่เป็นปีศาจแดง <laughs> ปีใหม่พอดีครับชุดนี้ได้
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้า หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ห้าหกสี่เก้า
ห้าหกสี่เก้า เอ่อ ฟาร์มช่างเขียวนะครับเขียวอยู่บ้าน บ้านใหญ่เนาะ บ้านใหญ่ตำบลบางคงอำเภอราศีสไลยนะครับ มีเดี๋ยวผมให้เบอร์เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้าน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 คลิปวิดีโอนะครับ ตัวนี้บ่สวยบอยบอยอุบลเนี่ยสวย เชื่องแม่เขานิ่งนะครับ ลูกอยู่ในท้องนะครับปีศาจแดงน่าจะออกประมาณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาปีนี้ครับ เดี๋ยวค่อยค่อยตามดูอีกทีหนึ่ง ส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งทิ้งไว้ตามตามคลิปคลิปคลิปด้านล่างนะครับ อ่ากินน้ำกินน้ำ
กินแล้วครับ
เชื่องตัวนี้เชื่อง เลี้ยงง่าย กี่ตัวแล้วนี่ลูกเขา
ลูกตัวสองในท้องนี่
อ๋อตัวนี้แม่แม่ท้องสองแล้วครับ ท้องสองแล้วครับ สนใจจองไว้ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ประมาณปีใหม่เดี๋ยวผมผมผมมาดูให้อีกทีหนึ่งว่า ลูก ลูกปีศาจแดงเนาะ ที่ วัววัวตัวตัวนี้นะครับทางช่างเขียวบอกว่า ให้ขายอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับทั้งแม่ทั้งลูก แต่ลูกนี้จะออกประมาณเดือนเดือนธันวาครับ ยกเลยครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน สวย ได้บอยอุบลเต็มๆเลยครับ โครงใหญ่บอยอุบลเต็มๆครับ แม่พันธุ์ ส่วนลูกเป็นปีศาจแดงรัตนบุรีนะครับ ท่านใดสนใจมาเดี๋ยวผมทิ้งทิ้งเบอร์เบอร์โทรศัพท์ไว้ในคลิป ติดต่อทางทางช่างเขียวได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับกดติดตามช่อง โชคดี YouTube Thailand ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับติดตามกันคลิปต่อไปครับ